อ่ะเจาะลึกทั่วไทย inside Thailand เมื่อวานต้องบอกว่าช็อกกันทั้งประเทศนะ
ค่ะ
มีเพจหนึ่งที่ชื่อว่าที่นี่สมุทรปราการ ได้ ทำเพจขึ้นข้อความดังต่อไปนี้ครับ
ข้อความ สั้นๆง่ายๆนะอำเภอพระสมุทรเจดีย์พบคลัสเตอร์ใหม่บริษัทเดียว128รายแปลว่าบริษัทเดียวติดเชื้อไป128ราย
และก็มีบรรยายเพิ่มเติมและมีคำบรรยายเพิ่มเติม
คำอธิบายต่อ สาธารณสุขรายงานอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคบริษัท CSP Steel Center จำกัดมหาชนถนนสุขสวัสดิ์ตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ
แสดงว่าอยู่ฝั่งพระนคร
ค่ะ
โอเคเราจะต่อสายไปที่
ค่ะเดี๋ยว เราจะ
ท่านผู้ว่าราชการ
ท่านผู้ว่าวันชัยคงเกษมนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีครับท่านผู้ว่าฮะ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับ
อย่างแรกขอยืนยันข้อเท็จจริงก่อนเลยนะฮะโรงงานเดียวบริษัทเดียว CSP Steel Center ติดเชื้อ128 คนเป็นข้อเท็จจริงไหมฮะ
ยืนยันไหมคะ
ใช่ครับครับ
เป็นข้อเท็จจริงนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้โห โอ้โห ที่ตั้งของโรงงานนี้เข้าใจว่าอยู่ฝั่งต่อแดนกับฝั่งธนของกรุงเทพนะฮะ
ครับ
ครับ
พระสมุทรเจดีย์ครับอำเภอพระสมุทรเจดีย์
อยู่อำเภอพระสมุทรเจดีย์
ครับครับเราตรวจพบตั้งแต่วันไหนนะครับท่านผู้ว่าครับ
วันที่ 19 เมษายนนะครับโดยเป็นแรงงานต่างชาตินะครับเป็นชาวพม่าครับ
แรงงานพม่า
เขาไปไอ้นายคุณโพเตเลหรือไอ้นายสองสัญชาติพม่าเนี่ยเขาไปตรวจที่โรงพยาบาลบางประกอบ
ฮะ ฮะ
โดยอาการเขาปวดศีรษะปวดเมื่อยตามร่างกายตาเริ่มแดง
ฮะ
ไอ้ทางโรงพยาบาลบางประกอบก็ตรวจหาเชื้อโควิดให้ด้วยนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
พอมาวันที่ 21 เมษายนนะครับ
ฮะ
ประมาณ 11 นาฬิกาเนี่ยนายคุณเทเลหรือนายสองเนี่ยนะครับก็แจ้งว่าติดเชื้อโควิด -19 ก็เข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลบางประกอบ
อืม ครับ
ทีนี้ก็จะมีเพื่อนชื่อนายนิกกี้หรือนายสอเตียนเนี่ย
อืม
ก็ตอนบ่ายโมงเกิดความไม่แน่ใจเพราะเขาร่วมห้องอยู่กับนายกุนเตเลเนี่ยเขาก็ไป
ตรวจ
ตรวจหาเชื้อโควิดเหมือนกัน
ก็เจออืม
ค่ะ
ครับยังครับก็วันที่ 21ยัง
ครับ
วันเดียวกันเวลาบ่ายสองนายอนุวัฒน์
อืม
พิมพ์งามซึ่งทำงานอยู่แผนกเดียวกันกับนายสองเนี่ยก็
ค่ะ
อืม
เกิดความกังวลจึงไปตรวจหาเชื้อโควิด
อืม
ค่ะ
พอวันที่ 22ในทางบริษัทที่เป็นเจ้าเนี่ยจะเป็นบริษัทเขาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
CSP เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็ได้จ้างบริษัทเอกชนเข้ามา ฉีดพ่นเชื้อ นะครับในส่วนของโรงงานผลิตคลังสินค้าที่อยู่อาศัยบริเวณโรงงานทั้งหมดนะครับแล้วก็ปิดทำการ
ครับ
22 ถึง
อืม
ค่ะ
24ในระหว่างนั้นที่ปิดทำการนะครับวันที่
ครับ
23 ในทางโรงพยาบาลบางประกอบก็แจ้ง2กรณีของนายสอกับนายอนุวัฒน์ที่ไปตรวจ
ค่ะ
ครับ
หาเชื้อเมื่อวันที่
อือ
ค่ะ
21 ว่าตรวจพบเชื้อโควิด
ฮึ
-19 โรงพยาบาลบางประกอบก็มารับไอ้2คนเนี่ยไปรักษาอีกเหมือนกัน
อือฮึ
ค่ะ
ครับ
ต่อมาวันที่ 25 นะครับหน่วยงานทางราชการก็รพสต
อืม
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล
ค่ะ
บ้านผู้สร้างนะครับก็เข้าไปทำการเก็บตัวอย่างตรวจหาเชื้อโควิดของผู้ที่มีผลตรวจนะครับก็มีผลเป็นบวก
ครับ
นะครับ11รายโดยใช้วิธีเขาเรียกว่า Rapid Screening Test
ครับ
ค่ะ
นะครับ วันที่27นะครับผลก็ออกว่าไอ้วิธีเนี่ยทำให้พบผู้ติดเชื้อเป็นผลบวกเนี่ย11รายที่ทางรพสต.เข้าไปเก็บตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทางบริษัทก็ได้ติดต่อทางสถานพยาบาลทัศการแลบนะครับเข้ามาตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้กับพนักงานบริษัท
ครับ
ทั้งหมด272รายโดยใช้วิธี Rapid
ครับ
ค่ะ
Screening Test นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ ในวันที่27ด้วยกันนะฮะก็ทางโรงพยาบาลรพสต.บ้านคูสร้างเนี่ยก็ได้ร่วมกับปลัดอำเภออีกนะครับ
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรผู้เกี่ยวข้องนะครับก็เข้าไปตรวจมาตรการกำชับทั้งหมดนะครับ
ครับ
แล้วก็สั่งให้บริษัทปิด นะครับแล้วก็แจ้งให้
ครับ
ส่วนที่ติดเชื้อนี่กักตัวนะครับ
ครับ
ส่วนที่มีความเสี่ยงกักตัวนะครับ
ครับ
พอ28ก็ส่งผู้ติดเชื้อ8รายเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนาม
อืม
นะครับที่ม.ราชภัฏสมุทรปราการ3 รายก็มีอาการนะครับ
ครับ ครับ
ก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าสรุปที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับจนถึงขณะนี้นะครับ ได้ผู้ติดเชื้อเราตรวจทั้งหมดเนี่ยเราตรวจที่ ชุมชนโดยรอบด้วยนะครับ
ครับ
ก็พบผู้ติดเชื้อเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ151รายจากการ
151
151 ราย
ตรวจทั้งหมด
ค่ะ
334คนเนี่ยครับ
ค่ะ
อืม
ติดเชื้อ151นะครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่งทุกรายก็ตอนนี้อยู่ในระบบการรักษานะครับ
ครับ
ซึ่งชาวไทย เราก็รักษาอยู่ที่ อะไร hospital หอผู้ป่วยเฉพาะกิจนะครับของม.ราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการ
ครับ
ส่วนต่างด้าวนะครับก็ทำการแยกกักตัวอยู่ที่บริษัทครับ
อ๋อครับครับสรุปก็คือจากการตรวจ334คนเจอผู้
ค่ะ
ครับ
ติดเชื้อ 151เนี่ยนะฮะ
151
ครับครับ
ใน 151นั้นไล่เรียงกันไปเป็น
พนักงานบริษัท
พนักงานบริษัทโดยตรงใน128เนี่ยนะฮะ
ครับ
นอกนั้นก็จะเป็นผู้เกี่ยวข้องคนที่อยู่ข้างๆประมาณนั้นนะฮะ
ครับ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 
โอ้โหน่ากลัวมากนะผู้ว่า
ค่ะ ท่านผู้ว่าคลัสเตอร์นี้ตรวจครบหมดทุกคนแล้วใช่ไหมคะในกลุ่มของคลัสเตอร์นี้คือครบแล้วคือสรุปแล้ว
ครับ ครับครับที่เรียนนี่คื อเก็บตามไทม์ไลน์
เก็บหมดละ
ทั้งหลายแหล่นะครับชุมชนโดยรอบผู้ที่
ครับ
มีโอกาสเสี่ยงสูงสัมผัส
ครับ
ค่ะ
เสี่ยงต่ำอะไรนี่ก็เก็บหมดแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
334 คน
ค่ะก็คือ151คือตัวเลขที่ติดเชื้อ
ครับ ครับ
ครับครับ
ค่ะ
ดูอัตรา การติดเชื้อที่เราตรวจพบน่ากลัวนะ334เจอ151 อัตราการเจอผู้
ครับ
ครึ่ง
ติดเชื้อมันอยู่ที่ประมาณกลมๆคือ 40% น่ะ
ครับเฉพาะคลัสเตอร์นี้นะครับ
โอ้โหน่ากลัวมาก
คลัสเตอร์นี้ก็
ครับ
ทำเอาน่ากลัวเหมือนกันครับ
ค่ะ
มันจบแค
แต่เราก็ ครับ
่151จริงหรือเปล่าก็ยังไม่มั่นใจนะท่านผู้ว่าถูกไหมฮะ
ก็ เชื่อว่าต้องมีการตรวจครั้งที่สองนะครับ
อืมอืม
อ๋อต้องรอรอบสองนี้เพิ่งตรวจไปรอบเดียวใช่ไหมคะต้องรออีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับครับเพราะ
แต่จริงๆมันก็สองรอบนะโดยเอกชนหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ทางรพ.สต.บ้าน
ครับ
อ๋อเข้าไป
ครับ
คู่สร้างเข้าไปอีกรอบครับ
อีกรอบหนึ่ง
ครับครับจากกรณีที่เกิดขึ้นจากกรณีของ
ค่ะ
CSP Steel Center จะตัดสินใจยกระดับมาตรการอะไรเป็นพิเศษอีกไหมครับหรืออะไรอย่างไรครับ
คือเรียนว่าตั้งแต่ 17 เมษายนที่ผ่านมานะครับจังหวัดได้มีคำสั่ง
ค่ะ
เป็นเรื่องเฉพาะเลยครับอาศัยมติที่ประชุมของการโรคติดต่อเนี่ย
ครับ ครับ
ได้มีวิธีให้สถานประกอบการนะครับทั้งบริษัททั้งโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นสถานประกอบการให้มีวิธีปฏิบัติกับ
ครับ ครับ
ทาง สถาน เจ้าหน้าที่ต่างๆในลูกจ้างนะครับในสถานประกอบการนะครับเป็น
อืม
ออกเป็นคำสั่งเลยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ 17 เมษายนที่ผ่านมานะครับว่าตอนนี้ลูกจ้างปฏิบัติตัวเดินทางไปกลับภูมิลำเนาต่างจังหวัดหรือกลับมาปฏิบัติงานสถานประกอบการจะต้องจะทำยังไงต้องรายงานข้อมูลการเดินทางให้นายจ้างทราบวันเวลาสถานที่พาหนะในการเดินทางกิจกรรมที่ทำด้วยนะครับสถานประกอบการและนายจ้างก็จะต้องประเมินด้วยว่าลูกจ้างคนใดมีความเสี่ยงสูงที่จะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ติดโรคหรือมีเหตุอันควรสงสัยนะครับว่าจะเป็นโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาเนื่องจากไปสัมผัสเกี่ยวข้องกับผู้ติดโรคหรือสถานที่เสี่ยง
ครับ ครับ ครับ
นะครับเนี่ยเราออกคำสั่งมีรายละเอียด
โอเค
เลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวเข้าออกพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าที่เป็นหนังสือแล้วก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการที่พนักงานเจ้าที่กำหนดผู้ประกอบการรายใดที่ประสงค์จะเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวข้ามเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการให้ยื่นคำขอต่อสำนักงานจัดหา
โอเค โอเค โอเค
งานจังหวัดสมุทรปราการนะครับมีความจำเป็นต้องเคลื่อนย้าย นะครับกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายเฉพาะ
ค่ะ
ครับ
ประเภทแรงงานในกิจการขนส่งกิจการรับเหมาก่อสร้างเท่านั้น
อืมอืม
ค่ะ
ต้องเป็นมีการตรวจหาเชื้อไวรัสคือการออกใบอนุญาตมันจะทำให้
ครับ
แรงงานจะข้ามพื้นที่หรือเปลี่ยนไซต์งานเนี่ยต้อง
ครับ
มันก็จะยากขึ้น
ตรวจโรคครับต้องตรวจโรค
ค่ะ
ครับ
ค่ะมีคลัสเตอร์
ตรวจโรคนี่ก็จะเป็นการคัดกรอง
ค่ะมีคลัสเตอร์อื่นคล้ายๆแบบนี้ที่มีเราจับตาอยู่อีกไหมคะหรือว่ามีแค่คลัสเตอร์นี้คลัสเตอร์เดียว
ไม่ใช่ฮะอันนี้เราออกมาตั้งแต่ 17 เมษายนเพื่อ กำหนดให้ใช้ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการในเรื่องของแรงงาน
ใช่ค่ะ
กับสถานประกอบการทั้งหมดนะครับ
ค่ะ หมายถึงว่าจะมีคลัสเตอร์คล้ายๆกับโรงงานแบบนี้ในพื้นที่อื่นที่เราจับตามองอยู่อีกไหมคะ มีโอกาสไหมคะ
คือก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจังหวัดสมุทรปราการก็มีการห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานมาตั้งแต่เดือนธันวาแล้วครับ
อ๋อปลายปีที่แล้ว
ตั้งแต่ประกาศฉบับแรก
ค่ะ
แล้วต่อเพราะเรามองว่าเรามีแรงงานต่างด้าวถึง 170,000 กว่าคนที่ถ
โอเค โอเค
โอเค
ูกต้องกฎหมายนะครับ
โอเค
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นนอกจากเรามีเรื่องนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะปฏิบัติตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านได้
ค่ะ
video conference มา
ครับครับ
บอกผู้ว่าราชการจังหวัดให้
ค่ะโอ้
ได้มอบอำนาจในการตรวจสอบมาให้กับ5เสือแรงงาน
ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ถ้า
ผมก็ออกคำสั่งให้5เสือแรงงานไปบูรณาการกับผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการอำเภอ
ค่ะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ตำบลอันนี้เขาจะเป็นคนที่ตรวจสอบในพื้นที่
ค่ะ โอเค
บูรณาการกันก็จะรู้ว่าเพราะว่าจำนวนโรงงานเรามีถึง 6,900 กว่าโรง
โอเคค่ะได้ค่ะท่านผู้ว่าคงได้เท่านี้จริงๆนะคะต้องขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่าคะ
ครับครับผมครับครับขอบคุณ
กราบขอบพระคุณค่ะผู้ว่า
ขอบพระคุณ
ครับ
วันชัยคง
ครับขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
เกษม
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพักกันสักครู่ค่ะ